โอเคนะครับผมปุ่มแรกนะครับให้ทุกคนมาที่การตั้งค่านะครับผมแล้วก็การตอบสนองนะครับผมหนึ่งร้อยทั้งสามอันเลยนะครับ แล้วก็อันข้างหลังข้างล่างนี่เป็นห้าสิบนะครับผม โอเคนะครับเสร็จแล้วนะครับผมให้ทุกคนเข้ามาที่ปรับแต่งปุ่มนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็คลิกแป้นพิมพ์ตรงนี้นะครับปั๊บ แล้วคลิกขวานะครับตรงปุ่มนี้นะครับที่เราไว้ขยับซ้ายขวานะครับให้ตั้งตามผมเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับความไวเมาส์แล้วก็ อ่าบิตนี่เป็น สิบ นะครับผม อ่าค่าความไวในแกน y นะครับเป็น สามจุดหนึ่ง นะครับผม โอเคนะครับเสร็จแล้วเราจะมาเทสดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยนะครับ ผมจะเล่นสองควงให้ดูนะครับผม อ่ะ นี่นะครับ เราแค่ตรงเป้าระยะที่เป้าหมายครับแตกนะครับ โอเคครับผมได้ไม่ได้เป็นยังไงนะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามไว้รอเลยนะครับผมอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ อ่าคอมเมนต์มาได้นะครับว่าแต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ